อัญเชิญอจลศรัทธามาจำหลัก เผยพระพักตร์พุทธองค์ทรงสไล จำหลักรูปจำหลักเรื่องประเทืองใจ เป็นพระไม้พระธรรมมือระบือบุญ แกะมิ่งไม้มงคล คนละน้อย ค่อยเรียงร้อยละออลักเป็นศักดิ์สุน มือต่อมือใจต่อใจ ละไมละมุน สืบสายทุนแห่งพระธรรม ประจำบุรี เป็นพระไม้ง่ายงามตามอย่างพระ สมถะสันโดษประโชติศรี สำแดงลักษณ์พุทธศิลป์ถิ่นธานี งามอย่างมีรสนิยมคมคายนัก กราบพระไม้ลายเมืองกระเดื่องเดช สุดไวยเศษศิลปกรรมประจำประจักษ์ ทรงสำแดงสะอาดสว่างกระจ่างพัก พระเป็นหลักมิ่งมงคลชนทั้งเมือง ทรงสำแดงสะอาดสว่างกระจ่างพัก พระเป็นหลักมิ่งมงคลชนทั้งเมือง